สวัสดีครับ อันนี้เรามี ผักกาด เขาเรียกผักกาดอะไรไม่รู้ <laughs> พ่อเป็นคนปลูกนะครับผม งามนะครับ เขียว ใช้ปุ๋ย อ่า มูลนกแอ่นครับ กับอ่าขี้อะไรเขาเรียกอะไร มูลวัวนะครับผม นะครับ นี่ครับ นี่อยู่หน้าบ้านเลยนะครับผม อีกหนึ่งแปลงนะครับอยู่ฝั่งนี้ ไม่ใช่เคมีนะครับ ปลูกแบบออร์แกนิกครับผม มาครับอีกหนึ่งแปลงครับ อยู่ติดกันนะครับผม นี่อยู่ฝั่งนี้ครับ ปลูกไว้ทานเองครับผม นี่ครับ อีกหนึ่งแปลงนะครับผม ถ้าสดสวยๆครับผม ดูนะครับ เนี่ยแมลงมีแมลง แทะไปมั่งนะครับผมเพราะว่า เราไม่ได้ใช้ยานะครับ เราไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับผม เราใช้แค่ปุ๋ยขี้วัว ผลงานวันนี้ครับ ป้ากับมาเก็บครับ